ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมา สุ่มรหัสไม่มีเกลือราคา สี่สิบเก้า บาทจะได้จริงไหม สุ่มในเว็บธาตุทองโซนจดทะเบียนการค้าแล้วมาสุ่มไม่มีเกลือแจกวันละ สิบ รางวัล เราจะมาสุ่ม ไอ ดี มา สี่สิบเก้า บาทมี ไอ ดี ทุกช่องเลยการันตีไม่มีเกลือสุ่ม สี่สิบเก้า บาทเลยนะครับ มาดูนะครับว่าเราจะคุ้มไหมจะได้ไหมนะครับทุกคนจะได้ ไอ ดี อะไรนะครับเนาะโอ้โห พี่ได้ในส่วนของ ไอ ดี หมัดโหดสุดเลย ไอ ดี ขึ้นมาแล้วเชื่อมต่อเฟซได้เลยนะครับ เข้าไปเล่นเกม โอ้โห มีหมัดจริงๆด้วยนะครับ ทุกคนแค่ สี่สิบเก้า บาทเองคุ้มมาก ใครอยากสุ่มกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลย สอนตั้งค่าดึงหัวนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไป test ตั้งค่าดึงหัวตัวใหม่มานะครับ และวันนี้พี่จะเอามาแจกแบบฟรีๆนะครับ ก็ตามที่ทุกคนรู้กันนะครับ ว่าช่วงนี้นะครับเนาะตั้งค่าดึงหัวนะครับ มีแต่คนห่วงนะครับ เพราะว่าเขาห่วงไว้ขายกันนะครับ แต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนมาเอาจากช่องพี่นะครับ ก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ และจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ดี พี ไอ นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของตั้งค่านะครับ และอีกหลายๆอย่างนะครับ ที่แบบว่าพี่จะบอกนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าเอาตั้งค่าตัวนี้ไปนะครับ เพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับ พี่ไป test มานะครับ กับคนที่ดึงหัวเป็นและดึงหัวไม่เป็นนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคนที่ดึงหัวเป็นนะครับ ดึงไปสิบนัดนะครับ เข้าไปเก้านัดนะครับ ส่วนคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับ ก็คือดึงไปสิบนัดนะครับเนาะเข้าหัวไปแปดนัดแสดงว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับ ก็มีโอกาสได้เล่นเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมนะครับ ก็คือมีโอกาสดึงได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับ วันนี้พี่เอามาฝากแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับ ถ้าอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่เอามาให้นะครับเนาะก็คือเด็ดแน่นอนสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะก็ดึงหัวขึ้นแน่นอนนะครับมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันดีกว่านะครับ ทุกคนก็คืออันแรกนะครับ พี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการตอบสนองนั่นเองนะครับ ก็คือสำหรับการตอบสนองนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับเนาะสำหรับมองรอบๆนะครับ พี่จะใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามองรอบๆนะครับเนาะใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยประมาณนี้ได้เลยนะครับ สามารถตั้งได้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ iOS และ Android นะครับเนาะสามารถตั้งได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าใครที่เล่นรุ่นอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะต่อมาก็เป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะดึงหัวขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามกันได้เลยนะครับเพราะว่ากล้อง red dot ตั้งประมาณนี้ขึ้นหัวแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สำหรับ scope คูณสองนะครับ scope คูณสองนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองเนี่ยนะครับก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนี่นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะตั้งได้เลยนะครับรับประกันว่าเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะก็อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะใครว่าดึงหัวไม่ได้นะครับ scope คูณสี่ก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับ เก้าสิบห้า นะครับเนาะก็ดึงหัวได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าตัวเท่ามดก็สามารถดึงได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวนะครับเนาะก็คือตั้งประมาณนี้นะครับเนาะจะเข้าหัวแน่นอนนะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งแต่อัพ patch ใหม่มานะครับเนาะตั้งต่ำๆไม่ได้เลยนะครับเนาะก็คือต้องได้ตั้งประมาณนี้เท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับแต่คนไหนยังไม่ได้เปิดนะครับเนาะก็สามารถเปิดได้นะครับพี่แนะนำให้เปิดแล้วกันนะครับ ส่วนคนไหนไม่ถนัดนะครับ ก็ปิดไปได้เลยนะครับเนาะในจุดนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับ หรือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่านะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะครับเนาะของการตั้งค่านะครับ ทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้แค่ส่วนแรกเท่านั้นนะครับของการตั้งค่านะครับ ทุกคนและต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของการตอบสนองหรือว่าการควบคุมนี่นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการควบคุมนะครับ อันแรกพี่ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับ อันที่สองนะครับพี่จะให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็อันที่สามนะครับพี่จะเปิดนะครับ อันที่สี่พี่จะเปิดนะครับ อันที่ห้าพี่จะปิดนะครับ อันที่หกพี่จะเปิดนะครับ อันที่เจ็ดพี่ก็จะเปิดนะครับ อันที่แปดพี่ก็จะเปิดนะครับ ส่วนอันที่เก้าพี่จะปิดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่าอยากตั้งค่าตามนะครับ ก็สามารถตั้งค่าตามกันได้เลยนะครับเนาะก็คือไม่มีผลกระทบแน่นอนนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของทุกคนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวนะครับที่แบบว่าเป็นตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับทุกคนก็ถือว่าสามารถตั้งค่าตามกันได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่ก็ไป test มานะครับเนาะแล้วก็ไปตั้งค่ามาทั้งหมดแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าของพี่เองเลยนะครับที่แบบว่าไป test มากับมือเองเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับต้องตั้งค่าประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็แนะนำเลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดึงหัวเด็ดๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตั้งค่าดึงหัวเด็ดๆนะครับน้องๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าหาตั้งค่าดีๆอยู่นะครับเนาะแล้วก็รอพี่อัพตั้งค่าอยู่นะครับถ้ารอนะครับเนาะก็คือตั้งค่าตัวนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับพี่จะแนะนำสามขนาดละกันนะครับก็คือ สี่สิบแปดสำหรับคนที่มีมือถือหน้าจอเล็กๆละกันนะครับเนาะส่วน ห้าสิบแปดนะครับเนาะเป็นขนาดที่พี่แนะนำที่สุดเลยนะครับเพราะว่าขนาด ห้าสิบแปด นะครับเนาะก็คือดึงหัวดีจัดๆเลยนะครับเพราะว่าพี่ลองไปดึงมาแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่เชื่อสามารถไปดึงดูได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารับประกันเลยนะครับว่าดึงหัวดีจัดๆเลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนเล่นใน iPad นะครับแนะนำเป็นหกสิบแปดละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่บอกตำแหน่งการวางปุ่มด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถวางประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็ดึงเป็นจังหวะนะครับจะขึ้นหัวแน่นอนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ศัตรูเปิดเราก่อนนัดหนึ่งแล้วเราค่อยยิงสวนกลับไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของกราฟิกนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากราฟิกนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของสิทธิ์นะครับเนาะก็คือแต่ละคนนะครับสามารถตั้งได้นะครับก็คือแบบว่าขึ้นอยู่กับมือถือนะครับถ้าเราตั้งให้เหมาะสมนะครับก็คือแบบว่ามันจะเข้ากับมือถือนะครับแนะนำให้ทุกคนดูสเปคมือถือตัวเองละกันนะครับเนาะก็อย่าตั้งสูงเกินไปและอย่าตั้งต่ำจนเกินไปนะครับและต่อมาก็เป็นทางด้านของ ดี พี ไอ นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของตรงนี้เลยนะครับเนาะก็คือ iOS นะครับตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับสำหรับ iOS นะครับส่วน Android ตั้งอยู่ที่ เก้าร้อย เท่านั้นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Android นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า Android นะครับเนาะก็ตั้ง เก้าร้อย ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของทั้งหมดทั้งมวลของการตั้งค่าแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าทั้งหมดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งค่าตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งค่าตามกันได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเอาตั้งค่าของพี่ไปได้เลยนะครับ วันนี้เอามาให้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเอามาแจกแบบฟรีๆเลยละกันนะครับ ถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็คือสามารถเอาไปได้เลยนะครับเนาะแจกให้ไปฟรีเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย